เอาท่านผู้ชมนะครับผม <laughs> นี่ครับบ่อ หว่านบกของแท้เอา <laughs> เอา ผู้พันแต้มของเราครับหว่านบกของแท้เอายังไงครับเอา ฮึบ ฮึบฮึบ คนอะไรไม่รู้หว่านบกเอาไปแล้วครับ
ดินแตกไงดินแตก
โอ้ ยคือไอ้พี่น้อง
เรากำลังจะบอกว่าบ้านเราแห้งแล้ง
โอ้ยดูพี่น้อง สาวเทียม ดูครับลอกเลยครับพี่น้องดูครับลอกเลยนะพี่น้องโอ้ย นี่แต่งได้หว่านบกของแท้นี่อุ้ยพี่น้องเอ้ยดู โอ้ โอเคครับผมเดี๋ยวไปดูบ่อสองแล้วกันนะครับผม สุดยอดครับสุดยอดครับผม ไปแล้วครับนุ่นเปิดอาลาดไปแล้วครับผม